ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็น้าแก ไล่กวาด กิ่งไม้ ไม่ใช่กิ่งไม้นะกิ่งยาง ออกห้างก่อนเดี๋ยวตัดหญ้าทีเดียวนะคะ ไม่มัน ลำบากว่าพื้นที่ตรงนี้พื้นที่แคบ ที่สิบกว่าไร่จริงแต่ว่ามันแคบมันมันสั้น ในการตัดหญ้านะคะ อันนี้ปีเดียวเนี่ยรกขนาดนี้ แล้วตัดทุกปีค่ะจริงๆแต่ด้วยความที่มันเป็นควนด้วย ที่ที่ตีนควนเลย ควนแบบ มากกว่าครั้งที่แล้วอีกมันก็เลยต้อง ไล่ไล่กวาดไปก่อนถึงได้ตัดหญ้าทีเดียว มันไม่ฉูด ตะกล้องหมดแรงแล้วเนี่ย เหนื่อยเหนื่อย เดินขึ้นมาหอบ นายถามเป็นอะไร บอกเหนื่อย ตากล้องยืนหอบอยู่ เดินขึ้นมา ไม่ไหว เนี่ย เราต้องแทรกตรงโน้นตรงโน้นตรงโน้นมันอ้อมค่ะ เนี่ยจริงควร ไม่ใช่เยอะนะคะจริงสิบกว่าไร่ แต่ว่านั่นแหละ พื้นที่มันลำบากหน่อยนึง ขนาดเดินขึ้นมายังเหนื่อยเลย น้ำวังๆเอ้ย หลังต่อแหละ มันนั่นแหละ เออใช่ ได้แค่โตดนี้โตดนั้นก็ไว้ เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่เนื้อนไม่งั้นน้ำไม่ถอยมาขนาดนี้หรอก เพราะแกถ้าเกิดน้าแกถอยมาแบบนี้คือ มีอะไรแน่ไม่ตัวอะไรก็ตัวอะไรเพราะถ้าเกิดไม่งั้นแกจะลุนลุนไปถึงนู่นเลยถึงเขตเลยถึงแดนนู่นเลย อ่า เป็นสภาพแล้ว ตากล้องไม่มีแรงพูดแล้วค่ะเหนื่อย เหนื่อยจริง ไม่ได้เดินตามรถหลายวันเพราะว่า ฝนตก อ่า แล้วตากล้องก็ช่วงนี้เหวนค่ะเหวนไปเที่ยว ไปหาเพื่อนไปอะไรมั่งไปแล้วก็อยู่บ้านนอนนิ่งๆนอน อ่า คอสเพลย์ตัวเองเป็นเป็น เป็นหมอนเป็นผ้าห่มแล้วก็ดูที่นอนอยู่เดียวอย่างเดียว ไม่ขยับตัว พอมาเดินวันนี้ โห เหนื่อย เนี่ยค่ะข้างๆนะที่เจอต่อ อย่างที่บอกถ้าน้าแก ไม่เจอตัวอะไรแกไม่ถอยมา สังเกตจับอาการน้าแกได้แล้วเราตามมา นานแล้ว เราก็จับสังเกตแกได้ถ้าเกิดแกถอยมาแบบเนี้ยอ่านั่นแหละ ต้องมี ตัวอะไรที่แกแบบเอออันตราย แต่ถ้าเกิดว่าแก ลุนไปถึงจนสุดอะนะนั่นแหละมันจะไม่มีตัวอะไรแน่แต่อันตะกี้แกถอยมาเหมือนกับบางแห่งที่แบบ แกโดดลงจากรถแก ใส่เกียร์ไว้แหละกดเกียร์แล้วแกก็ลงจากรถ แล้วแกก็มารอรถมันจะไอ้นี่เองไปแต่แต่แต่มันดับเองเพราะไม่มีคนเหยียบคันเร่งใช่ไหมคะนั่นแหละเรารู้แล้ว น้าแกเจอ สัตว์ประหลาด พวก ต่างต่อต่างแต่อะไรเนี่ยค่ะอยู่ตรงมุมนี้เลย ว่าแล้วต้องมีอันนี้ได้มารอบเดียวนะนะพอแล้วอย่าไปใกล้มาก ต้องเริ่มทำงานด้วย คนขับบอกว่าแพ้รังแพ้ต่ออืม ต่อมดแดงแกแพ้อืมเพราะฉะนั้นอย่าใกล้นะ เพิ่งเริ่มงานวันแรกด้วย หลังจากหยุดมาหลายวัน งานยังค้างเยอะค่ะไม่ใช่เลย ห่วงคนขับ ห่วงงาน <laughs> พูดเล่นกับพูดเล่นอันนี้ก็เออก็โอ้ห่วงหมดเลยค่ะทั้งคนขับทั้งงานเราด้วยถ้าคนขับป่วยปุ๊บงานเราก็ไม่เดินอะไรเงี้ยก็ต้องเออ save save นิดนึง เพราะไม่งั้นงานเรายังค้างอยู่ยังคาราคาซังอยู่เยอะเลย จานก็ต้องลงนะคะทั้งจานสามจานเจ็ดแล้วก็ตัดหญ้าก็ยัง นี่มุมนี้เห็นไหมบินเต็มเลย อ๋อ นี่นี่มุมนี้บินว่าเลยนะในกล้องอาจจะไม่เห็นนะแต่ว่านั่น รังอาจจะไม่แตก ตัดลงนี้ต่อว่าแล้วแหละต้องมี ปกติของที่รกๆ บางแห่งไม่ต้องถึงปีค่ะ หกเดือนก็มี นะอย่าเลยเบรกแค่นี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์ขอบคุณพี่ท่านที่กดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะแต่ก็ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์สวัสดีค่ะ